ติดโอ้ โอ้กูรับไม่ติดกูจะตายกูจะตาย โอ้ยโดนแข็งโดนแข็ง ลิกเตอร์มาถอยก่อน โธ่เอ้ยไม่น่าเลย ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่กูอะไม่เท่าไหร่กูถอยก่อนเชี่ย โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเวนี่แม่งเอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วดิเซมเบอร์นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นFlorentinoRank ออฟเลนนะครับคือ ช่วงนี้ เอาปลาไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วงนี้เล่นบ่อยมากครับเล่นจนเป็นบ้าครับ อย่านะอย่าเดี๋ยวผมกลับเลนดีกว่านะ เขาจะใกล้ตุยกันหมดแล้วนะ โอเค โอ้ยยังไม่เวล2กดเหมือนเวล2เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเวนเอ้ย แม่งมาก่อนมาแก๊งก่อนคือไม่ดีนะครับจังหวะนี้คือลิกเตอร์ off ใช่ไหม ลิกเตอร์ค่อนข้างที่จะ งานหยาบนิดนึงนะ เพราะแม่งชอบแอบนู่นแอบนี่เวนเนี่ย คือผมไม่ค่อยชอบนะลิกเตอร์อะ ตัวแม่งแบบเหมือน ถามว่าถ้าเล่นดีๆคือแม่งชนะเฟอร์เรนได้แบบเกือบ 100% นะผมพูดเลย จากนั้นผมก็จะไม่ไปท้าตรงๆนะ ผมไปเคลียร์นี่ว่ะเคลียร์กลาง ขอชีฟหน่อยนะครับ เฮ้ยฝากแวนเคลียร์หน่อย ฝากเคลียร์หน่อย มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหกูโดนกูโดน เกินไปอะครับเกินไป คือไม่ให้เกียรติเลยอย่างเงี้ยไม่ให้เกียรติผู้หญิงอะครับ พูดเชี่ยอะไรมึงเนี่ย โอเค จังหวะนี้ก็ได้ไปแล้วครับเราได้ใครได้ first วะเราหรือเปล่าวะลืมดูเลยแม่งเอ้ยมัวแต่พูด จังหวะนี้ โหหน้าวิ่งไปมาก เวทนี่
An enemy has been defeated.
โอเคเขารู้ตัวนะผมเคลียร์เดี๋ยวพอ ลิงอยู่บนใช่ไหมโอเค
An ally has been defeated.
ลิงครับ ลิงคาดซาต้า โอเค ผมว่าผมจะไปดักไอ้นี่เขานะ ดักป่าลิงอะ เฮ้ย ได้มึงเจอกูดักป่ามึงมั่ง คุณผู้ชมว่าเขาจะมาไหมผมว่าแม่งมาแน่เลยไอ้ลิงกังอะ ตาเกิดแล้วลิงลิงลิง ลิงไม่มาวะเอ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เวนกูถอยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยนี่คือยังไงเนี่ย คือเห็นหรือเปล่านะ หรือมันอาจจะเล่นปกติแบบไม่เช็คก็ได้ คือผมแค่ตกใจเฉย คือมันไม่ได้ป่าไงมันก็ไม่เช็คก็ไม่แปลก ไม่นะเอ้าโหจะหลบทำไมแล้ว เรากดผิดว่ะ ไม่เป็นไรครับเราไปเติมนี่ดีกว่า
Enemy double kill.
โอ้ยโดนแข็งโดนแข็ง ลิกเตอร์มาถอยก่อน โถเอ้ยไม่น่าเลย ทำอย่างนี้กับข้าเหรอเฮ้ยเฮ้ยเพนเอ้ยไม่ใช่ ผมว่าผมกลับดีกว่านะ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเจ็บปวดสาหัสมากครับ ฟาต้าเกือบตุยในเวน แม่งแข็งผม ถ้ามันไม่แข็งผมอาจจะได้ไอ้นี่ด้วยนะ ลิกเตอร์นะครับลิกเตอร์แม่งตัวปวดเลย เดี๋ยวนี้ผม ลิกเตอร์เดี๋ยวนี้ผมคือยังไงผมจะพูดว่าอะไร โอ้ยหนีทันแบบมันออกรองเท้าวิ่งเร็วนะคือ มึงพลาดอ่ะมึงพลาดอ่ะ มึงออกทำไมรองเท้าวิ่งเร็วอ่ะ คือมึงไม่ออกรองเท้าต้านสถานะเอ้ยลิงกลางลิงกลาง แน่กูเห็นนะเห็นนะ ดักก่อน มายังวะเฮ้ย ไอเวนี่เห็นกูได้ไงวะ รู้มากจริงๆ ผมออกโอมิอาร์มแล้วผมจะ damage ล้วนแล้ว จริงๆเจอลิงผมว่าน่าจะออกฟอสเชปนะแต่ลิงแม่งเบาอย่างที่เห็นครับ เบาอย่างกับไม้จิ้มฟันในเวน สกิดกูเหรอ เฮ้ยมึงเจอกูแน่ จังหวะนี้ต้องเปิด โอ้โห ขีบังอะขีบัง โอเคไม่เป็นไรถือว่า ไล่เขาไปได้อยู่นะ ว้าย แม่งเอ้ยลิงเอ้ย คือมึงจะเบาไปไหนมึงนี่มึงตีกูแล้วเหรอเนี่ยถามจริง ตัวที่น่ากลัวคือนี่นะ วิบนะผมพูดเลย ชึบแอบ เชี่ยเอ้ยแม่งลำไม่ติดว่ะ เฮ้ย โอ้พลาด ขอใหม่ละกันเฮ้ย เชี่ยลิงมา โอ้เกินผมพลาดว่ะ ชัดดาวจนได้ โหไม่น่าห้าวเลยกู โอ้ไม่น่าห้าวเลยเฮ้ยสตาร์บินตายดิตุยแล้วตุยเลยโห เฮ้ยช่วยสตาร์ดิโอ้โหโอ้โหอุ้ยสวย โอ้ยแก๊ก แก๊กเฮ้ยเลยอุ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้โหเดินผ่านตายเฉย โอเคจังหวะนี้ต้องสลับแล้วนะครับคือมัน5นาทีแล้วเกิน5นาทีแล้วป้อมก็แตกหมดแล้วครับ แม่งไม่น่าห้าวเลยโหโดนชัดดาวเลยกะจะไม่ตายเนี่ย จะแบบยืนตึงยืนก๊อตอย่างเงี้ยให้แม่งจบเกมอ่ะ โหยเชี่ย โอ้ยหน้าวิ่งไปเปิดว่ะ โอ้ยเชี่ยเสียดายว่ะเฮ้ยลิเตอร์ทำอะไรเพื่อน อยู่กลาง2ตัว อ้าวเหี้ยโดน ทำอะไรของเองอะน้องชายเองทำอะไรโอ้สตาร์บินไปยังวะไม่ได้มองว่ะ คือเวลาผมเล่นฟอร์เรนคือผมไม่ค่อยโฟกัสแบบจุดอื่นนะคือแบบ ข้อเสียเอ้ย มันเป็นข้อเสียของผมเลยคือผมเล่นฟอร์เรนผมจะโฟกัสการลำอะ มาขอกำลังสนับสนุนหน่อยดีครับ โหวิป25แม่งไม่น่ากลัวแล้วเว้ย ตอนแรกผม เจอวิปเก่งๆแม่งช่ำไปอะ ออกอะไรดูวะ นี่แม่ง โอ้ยแหวดเอ้ยจะดึงทำไมโอ้โหเกิน กูลำหมึกก็ได้มะกูลำหมึก กูลำปลาหมึก โอ้ยเวนเอ้ยแก๊กดิงนี่กูเสียฟอร์มเลยกูกำลังจะลำเลย ดึงไม่ดูเฮ้ย แวนมึงได้หน้าเลยเห็นไหม กูแวนเวทด้วยนะ เกมนี้ก็ไม่ค่อยได้ค่าเยอะนะ ทีมมัน เก่งไป เฮ้ย เฮ้ย กูรับไม่ติด โอ้ โอ้ กูรับไม่ติด กูจะตาย กูจะตาย โห ผมรับไม่ติดเฉยเลย ผมกดไม่ติดนะ แม่งกดไม่ติดเฉยเลย 516 อุ้ย ขอ619ได้ไหม 619 เลขสวยๆ <laughs> เลยนะสตูดิโอเลยนะไม่ชอบ ฟาร์มเลยละกันเวน โอเค ให้เพื่อนไอ้นี่ไปผมแยกดันแล้วกันนะ โอเคได้แล้ว ผมออกนี่ดีกว่านะ รู้สึกว่าแม่งเคลื่อนที่ช้าๆ โอ้ยสวยดีครับ เฮ้ยเฮ้ยมาดักพุ่มนี้กับกู เออ สวยสวย เป็นนะเนี่ย เป็นนะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว นี่กูกดรอเลย ลิงหายโดยพริบตาครับ <laughs> เวนเอ้ย ผมไม่ดัน เฮ้ย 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 จะมาทำแวน อย่างนี้ไม่ได้นะ คือลุมแครี่เราอ่ะนายอ่ะ เอ้ย หรือว่าผมจะออกทอยดีวะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้โดนผมนะ ไอติวซาน ติวเซียน นี่ชื่ออะไร โอเค สวยครับ รู้งานนะเนี่ย เออ ถ้าผมดักมันอีกรอบ คุณว่ามันจะมาวะ ไอเวนเห็นกู ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ กูอะ ไม่เท่าไหร่ กูถอยก่อน เชี่ย เวนเอ้ย แม่งไม่ได้ double คุง double kill เลยอะ เกินไปแล้วเปล่า เกินไปหรือเปล่า 71717 ไม่ได้แบบ double kill อะ
Ladies here that need saving?
จบแล้วอะครับโอ้ยบ๊ายบาย จบแล้วอะ ชิลเกินนะครับ 7-7อะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกดกระดิ่งด้วยนะครับโอเคครับโอเคโอเคโอเคครับบ๊ายบายครับลาก่อนเด้อ บ๊ายบายครับ
Shall I compare thee to a summer's day?